เอ่อเอาพี่เพชรเอาอะไรครับ
เอาเดี๋ยวเอาน้ำเปล่าแล้วกันแต่ว่าเอาเอาเอาอันนี้มาก็ได้
เอา เอาอีก
เอาปะ
เอาไหมพี่ตะ
มันมี
เป๊ปซี่เอาไหม
อ๋อเอาเป๊ปซี่นะ
เอาอีกสองขวดครับ
สวัสดีทุกคนค่ะ
น้ำแข็งที่นี่เขาแบบมีความแบบ ใหญ่และยาวมากเอาพี่ลองสังเกตดูเห็นไหม เนี่ยดูดิปกติมันจะแบบ แค่เนี้ย
มันจะอันเล็กๆใช่ไหม
เออ
น้ำแข็งเรา
แข็งแรงไวๆนะคะป้าเดี๋ยวไปเยี่ยม
แสดงว่าอันนี้เขาลืมตัก สั่งไม่ได้เกินไปแล้วก็กินเป๊ปซี่แต่เช้าเลยเหรอ
เออไม่เรากินข้าวนะ คิดว่า
สวัสดีค่ะทุกคนขอจอขอใจให้หน่อยค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปบุรีรัมย์กันนะคะแต่ว่าเราแวะหาอะไรทานกันนิดนึงก่อน
ครับ
ทีแรกจะกินร้านไอเนี้ยเขารีวิวเยอะร้านอะไรนะครัวเราเอง บังเอิญปิดค่ะ ปิดก็เลยไม่ได้ทานก็เลยแวะนี่ร้าน จะกินเป็ดย่างค่ะ สวัสดีค่ะขอจอเข้าใจด้วยนะคะคุณแม่
เฮ้ยคือเด็น่ารักเด็
เราจะถึงบุรีรัมย์ประมาณเย็นๆนิดนึงนะคะสามชั่วโมง
อุ้ยแคปคู่ข้างในว่ะ เออชิ้นนี้แหละ
จะถึงประมาณบ่ายสามบ่ายสี่
น่ารักดีอ่ะ เนี่ยอันที่
สวัสดีค่ะแม่แดงสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยนะคะเดี๋ยว ทานกินข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวว่ากันนะคะขอกินข้าวก่อนอะไรก่อน
คือไม่น่ากิน
เมื่อคืนหลับสบายมากแบบ ไม่เอาค่ะแม่ขอบคุณค่ะเมื่อคืนหลับสบายมากเลยเธอจริง นอนแบบ เออมันหลายวันติดอะเนาะ มันนอนไม่เพียงพอ
อ่ะอันนี้พี่ตาส่งให้หน่อยแคป
อันนี้นะ
ใช่ เสื้อสวยนะ
มีแต่คนชม แต่มีบางคนเอาเสื้อดิฉันไปใส่ก่อน วันนี้ก็ใส่เสื้อดิฉันอีกทุกคนดูทุกคนดู นี่ นี่ เสื้อใคร ไม่ต้องไปล้อเลียนเขา <laughs> ถ่ายรูปแบบคนแก่เหรอ <laughs> ทุกคนดูนางโอ้ยกูจะปวดหัว เอออ่ะคนแก่ถ่ายรูปยังไง <laughs>
ใช่อ่ะ
มันหล่อนะอีฟอร์ดอ่ะเออเออเออ
เนี่ยอย่างนี้แหละฟอร์ดไปถึงมาแล้วน่ะกว่าฟอร์ดจะได้ถ่ายรูปอะไปเที่ยวที่ขอนแก่น
เออ
กับทัวร์เขาแล้วก็ กับแฟนเขาสองคนคุณจาคุณยายเขาก็อยู่อย่างเงี้ย
เออหาเยอะนะ
นางใส่เสื้อดิฉันทุกคน
เสื้อแฟนจ้า
เสื้อใคร
คือเสื้อแฟนคือเก็บไว้ก็ไม่ได้ใส่หรอกก็เลยเอามาใส่ให้
เออ มันใส่ใส่ไม่ได้เพราะว่าสีขาวมันใส่แล้วมันมืด
อืม
คือทีเนี้ยถ้าถ้าไปถ่ายรูปอะไรเงี้ยก็จะต่อไปจะมีท่าประจำแล้วนะครับ
เออ
เอาพี่แพรรี่ลองนับเลย ถ้าคนมาขอถ่ายรูปกับพี่แพรรี่อ่ะ
สนใจทักแชทนะคะ สนใจทักแชทนะคะ
อย่างนี้เลยจริงๆ
สนใจทักแชทนะคะ
ทุกคนอย่าลืมนะทุเรียนทอดอร่อยมากจริงๆอย่าลืมนะครับ แอปฟ้าไพวันวรรณบุตรนะ
ไม่ต้องไม่ต้องช่วยขายจ้ะของฉันขายดีอยู่แล้ว
โอเค ไม่ขายช่วยไม่ช่วยละ ไม่ช่วยละ
<laughs> เสื้อน่ารักคนน่ารัก
ไหนไม่เห็นมิ้นท์อ่ะ
เราเราไม่กดเข้าไปดูนั่นน่ะ
เออว่ะใช่ แกไลฟ์ในไหนอ่ะช่องมันไม่ขึ้น
คุยแรง
คู่อ่ะ ถึงพอละ
ไหนวะ
มีคนบอกอิจฉาได้แฟนหล่อก็ธรรมดานะคะมันเป็นบุญวาสนาของการบวชมาสิบแปดปี
จะมันบุญวาสนาอะไรเนี่ย
มันเป็นบุญวาสนาของการบวชมาสิบแปดปีค่ะ มีคนถามว่ารักเจ้าของเสื้อไหม
รักจ้า
เออ
เอา
<laughs> ดูไม่จริงใจ
เอาให้เขายังไงอ่ะรักมากนี่เหรอ <laughs> เอาแล้วพูดยังไงอ่ะ
อยากกินอะไรแบบแซ่บๆก็เลยอยากกินส้มตำ
โอ้ยกินเรายังไม่อิ่มอีกเหรอ
แสดงว่าประกรณ์ไม่แซ่บ
โอ้ย
ก่อนจืดมาก
ประกรณ์เชื่อ
จืดมาก
ว้ายตาย
เขาพูดเองนี่
เลย
ว้ายตายแล้ว
เขาพูดเอง
ว้ายตายแล้ว
เมื่อคนบวชไม่ไม่ได้เลย ร้านไอ้นี้ริมทางเลยค่ะก็คือจอดเลยเพราะว่ามันเที่ยงแล้วไงก็เลยร้านไหนก็ได้ชิวๆ
เดี๋ยวจะเลยเวลาเพล
เดี๋ยวมันจะเลยเพลค่ะเคยเป็นพระมาก่อน ไม่อยากจะฉันเลยเพล เดี๋ยวมันจะเลยเพลค่ะเลยไม่อยากให้มันเลยเพลก็เลยแบบ พักก่อนทุกคนกดเคาะจอเคาะใจช่องนี้ด้วยนะคะ ใช่ค่ะพี่นันทามีแต่ขนมจีน เอ่อไปเที่ยวไหนต่อเดี๋ยวไปส่งแฟนค่ะไปหายายหาคุณยายแต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปสุรินทร์ จะไปซื้อกำไลกำไลงาช้างใส่
ไปด้วยนะ
รถเต็มค่ะ
ไปด้วยจ้าเอาของไปลงก่อน
เออ
เออ
<laughs> เสื้อคุณแพรสวยรองเท้าสวยเอารู้ได้ไงว่ารองเท้าสวย
เขาเห็นกันตั้งนานแล้ว
เห็นในรูปเหรอคะเห็นในรูปเหรอ เห็นในรูปที่ลงวันนี้เหรอ ชอบแต่งตัวแบบนี้มันสบายสบายอ่ะ แต่งตัวแบบนี้มันสบายสบายดี
ถ้าฟอร์ดลงอันนี้จะโดนด่าไหม
ทำไมอ่ะ
<laughs> นี่
เออไม่เข้าใจมากเลย แต่ก็ได้ยิน
ยี่ฟอร์ด
อะไรไหน
ฟอร์ดลงรูปนี้ได้ไหม
ทุเรศไม่เอา
ไม่เห็นหน้าเลย
เออ
ได้ไหม
ไอ้ตาเขาขยันเอาคลิปกูไปลงนะมึงเนี่ย
ใช่เอาลงให้คนเขาดู
ขอลงหน่อยเถอะ
ไม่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 มันดูมันดูทุเรศทุลังไม่ต้องเอาไปลง
จริงเหรอ เอาลบก่อน เดี๋ยวโดนด่าต้อง ต้องเชื่อเขา
สวัสดีค่ะเพิ่งไลฟ์ค่ะ
สาว สาวหน้าไว้ข้างหลังเนาะ
ก็มาดิวะ
อ่ามึงเก่งจริงเลยนะ
เออ
สรุปเจอช้างไหมไม่เจอเลยค่ะ อะไรนะ มันเป็นธรรมชาติดีแพรรี่ซีเรียสก็เอารูปแม่มึงไปลงสิ
เออ
กูต้องซีเรียสเพราะกูเป็นคนที่ หลายอย่าง กูเป็นคนมีชื่อเสียงค่ะภาพลักษณ์กูอะไรกู
อย่าวีนอย่าวีน อย่าวีนอย่าวีนเจ๊เราเป็นดารา
เออเออ
มันจะวีนมึงไม่ได้อยู่จุดที่กูอยู่ค่ะ
เออ
มึงไม่ได้มาอยู่จุดที่กูอยู่มึงไม่ต้องเสนอ
เออ
อืม
จบ
ค่ะก็ต้องดูด้วย นะคะ ไม่ใช่เป็นลงไปเรื่อยเปื่อยแฉะมันก็ต้องดูภาพคำนึงถึงภาพลักษณ์เราด้วยว่าเราอยู่ตรงจุดไหน
อ่าอยู่จุดไหนจ๊ะ
อยู่จุดนี้แหละ
อ่า
อยู่ลานลาบ
เออ
อยู่ลานลาบค่ะ อืม เข้าใจไหมคะ
เฮ้ยน่ารักเด็กที่เวตาลงน่ารักนะ
เข้าใจบอก
มันก็ไม่ได้ขี้เหร่นะสวยด้วย
อยากให้แม่ได้กินข้าวสำลักเลย
อุตส่าห์แต่งให้ดีๆ เฮ้ยแต่อันนี้มัน
ทุกคนขอจอขอใจติดตามช่องนี้หรือยังติดตามช่องนี้หรือยังหนึ่งกลุ่มเบาๆติดตามช่องนี้ด้วยค่ะ ติดตามช่องนี้ด้วย ตอนนี้เราอยู่ไหนอยู่เนี่ยยังอยู่นี่ปะโคราชเหรอ
อยู่โคราชอยู่
ยังอยู่โคราชติดตามช่องนี้เลยค่ะทุกคนพอด่าปุ๊บคนขึ้นเลย
เออเอาเอาอีก
<laughs> พอด่าปุ๊บคนขึ้นเลย
เอาด่าอีกเร็ว
มันขึ้นอันนี้อยู่อ่ะ
ทุกคนติดตามช่องนี้เลย
เฮ้ย
อะไร
โอ้ยังยังยังไม่ได้
ครับอย่าง
เดี๋ยวพี่ต้องเข้ามาทำตรงนี้แบบ
ติดตามแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
นี่มันจะให้ทำ มันจะให้ลงอะไรสักอย่าง
ขอบคุณสำหรับของขวัญ
ไม่มีแล้วนะ
อุ้ยขอบคุณค่ะสั่งทุเรียนทอดทุกคนตอนนี้ทุเรียนทอดมีนะอยู่บ้านฟ้านะคะ
หนึ่ง มันจะไม่ให้ลงทะเบียน
ทุเรียนทอดอยู่บ้านฟ้านะคะ
ว่าน่าจะลงไปละ
เอาเหรอ
ใช่ใช่
เอาพี่กดลงแล้วใช่ไหมอ่ากดตรงนี้ เพิ่มเติมเสร็จปุ๊บ
มาแล้วต้มแซ่บ
นี่ ต้องเข้ามา ตรงนี้นะ
ทุกคนกินข้าวด้วยกันค่ะ ว้าวอุ้ยดูผัก ผักสดสด
เนี่ยมันต้องกดมาแถวนี้แหละพี่มันจะให้ทำ
ชอบกินอาหารแบบนี้อ่ะ สมกับที่เป็นสะใภ้อีสานเขาชอบกินอาหารอีสาน
มันลืมอ่ะว่ามันต้องกดเข้าไปตรงไหน
มันเริ่มไปแล้ว
มันมันกดเรากดส่งไปแล้วนะ
ใช่เราส่งไปแล้ว
ขอลองชิมก่อนนะทุกคน
เนี่ยมันต้องกดมาลงแถวนี้แหละจำไม่ได้ แต่มันไม่มีใน TikTok เออนี่ไง
อืม
เอา
อืมอร่อย
แล้วเรากดส่งไปแล้ว
ตอนแรกมัน เนี่ยมันจะมีให้กรอกตรงเนี้ย
กินข้าวกันจ้า
เนี่ยมันจะมีให้กรอกแถวนี้แหละพี่ตาเดี๋ยวต้องเดี๋ยวค่อยเข้าไปดูกินข้าวก่อนนะ